สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะแสดงการสร้าง Profile ในการสำรองข้อมูลเอาไว้ที่ Context menu โดยปกติแล้วเวลาที่เราสำรองข้อมูลเนี่ยเราก็จะดับเบิลคลิกไปที่ Profile ที่เราสร้างขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่าในวิดีโอนี้จะแสดงการสร้าง Profile เอาไว้ที่ Context menu เวลาที่เราคลิกเมาส์ขวาเนี่ยมันก็จะมีรายการของ Profile ที่เราใช้ในการสำรองข้อมูลปรากฏอยู่เมื่อเราต้องการจะสำรองข้อมูลเราก็คลิกเมาส์ขวาขึ้นมา แล้วก็คลิกไปที่ Profile ที่เราสร้างขึ้นมาใน Context menu เพื่อทำการสำรองข้อมูล ในการจะเพิ่ม Profile สำรองข้อมูล เก็บเอาไว้ใน Context menu ให้ทำดังนี้นะครับ ให้ไปที่ช่องค้นหา จากนั้นก็พิมพ์คำว่า regedit ก็คือ regedit นะครับ ก็จะปรากฏ registry editor ขึ้นมา จากนั้นให้เราคลิกไปเพื่อทำการเปิด registry editor เมื่อปรากฏ user account control ขึ้นมาก็ตอบ yes ไป จากนั้นให้ไปที่ HKey Classes Root นะครับ เปิดไปแล้วก็ไปที่ folder directory ตรงนี้นะครับ ให้เราเปิดไปที่ folder directory โดยการดับเบิลคลิกแล้วก็ไปที่ background แล้วก็ไปที่ shell นะครับ ดับเบิลคลิกไปที่ shell จากนั้นให้ไปคลิกเมาส์ขวาทางหน้าต่างด้านขวานะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ new แล้วก็คลิกไปที่ key จากนั้นเราก็ป้อนชื่อ Profile ในที่นี้ก็จะเป็นสำรองข้อมูลหมายเลข1นะครับ เราก็พิมพ์เข้าไป แล้วก็กด Enter นะครับ จากนั้นให้ไปที่ทางด้านขวานะครับ คลิกเมาส์ขวา แล้วก็เลือก New แล้วก็เลือกไปที่ Key จากนั้นให้พิมพ์ Command C O M M A N D แล้วก็กด Enter เป็นตัวเล็กนะครับ จากนั้นให้ไปดับเบิลคลิกตรง Default ก็จะมีช่องว่างๆตรง value data นะครับ ให้เราไปคลิกเมาส์ขวาที่ไอคอนของ Profile จากนั้นก็ไปที่ Property จากนั้นไปที่ Target นะครับ มันจะคลุมแบบนี้ทั้งหมด ให้เราคลิกเมาส์ขวา แล้วก็เลือก Copy จากนั้นก็ Cancel ไปนะครับ จากนั้นเราก็มาเพจในช่อง Value Data นะครับ แล้วก็เพจแบบนี้ แล้วก็คลิกปุ่มโอเค ต่อไปนะครับ เวลาที่เราคลิกเมาส์ขวา ก็จะปรากฏ Profile สำรองข้อมูลมาแล้วนะครับ เราสามารถจะคลิกจากตรงนี้ก็ได้เพื่อสำรองข้อมูลแบบนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าคลิกเมาส์ขวาแล้วไม่มีรายการนี้ก็ให้ไปบูตเครื่องใหม่เข้าสู่ Windows ใหม่นะครับ ก็จะมีเมนูปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาลองกันนะครับว่าการสำรองข้อมูลด้วย Context Menu แบบนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็เปิดไปที่โฟลเดอร์นี้นะครับ ผมจะคัดลอกไฟล์มา เพื่อไปใส่ในโฟลเดอร์โฟลเดอร์หนึ่งคือโฟลเดอร์ test อันนี้ก็คือจะมีไฟล์เพิ่มเข้ามาใหม่ละ ต่อไปเวลาที่เราต้องการจะสำรองข้อมูล เราก็คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือกไปที่ Profile สำรองข้อมูล 1 จาก Context Menu ก็จะเห็นว่ามีการอัปเดตข้อมูล เราก็จะเห็นว่าเราสามารถจะคลิกเมาส์ขวา เพื่อสำรองข้อมูลได้จาก Context Menu นะครับ